สวัสดีครับทุกคนนะครับ คลิปนี้เป็นการสรุปการเดินทาง ของจังหวัดสกลนครนะครับ ต้องบอกว่าเราเดินทางจาก Pattaya ไปสกลนครเนาะไปท่องเที่ยว 3 วัน 2 คืนนะครับ ก็คือ ผ่านระบบโปรแกรมการจองอะไรเรียบร้อย โดยการวางแผนของเราในการเดินทางท่องเที่ยวครั้งนี้นะครับ ในวันออกพรรษา ท่องเที่ยวแห่ปราสาทผึ้งของจังหวัดสกลนครนะครับ คลิปนี้ก็เริ่มต้นจากที่นครชัยแอร์ Pattaya นะครับ เขาย้ายที่ใหม่เนาะมาอยู่ตรง Pattaya ใต้นะเพื่อนๆ ตรงเลยถนนเทพสิทธิ์มาหน่อยหนึ่งเนาะนี่ก็คือเป็นภาพบรรยากาศ ขนส่งนครชัยแอร์เป็นที่ใหม่เนาะสะอาดสะอ้านนะแล้วก็กว้างขวางนั่งรอรถเปิดแอร์เย็นสบายนะเพื่อนๆด้วยความสะดวกสบายตรงนี้ แล้วเราก็จอง รถทัวร์เนาะจาก Pattaya ไปที่สกลนคร แต่รถทัวร์จะเป็นรถสาย ระยองเข้าอีสานใต้นะเพื่อนๆทั้งนั้นเราต้องไปลงที่ นครชัยแอร์ที่โคราชนะแล้วก็ต่อรถนครชัยแอร์ ที่วิ่งมาจากกรุงเทพเพื่อไปสกลนครนะแต่ก็คือซื้อตั๋วรวมทีเดียวได้เลยนะ ค่าตั๋วครั้งนี้นะเพื่อนๆก็746 บาท 746 บาทเป็นค่าตั๋วรถทัวร์เนาะทั้งหมดที่เดินทางไปถึงสกลนคร แต่ด้วยความที่ว่าโอเคเมื่อเราไปถึงแต่เช้าเราไม่สามารถเข้าพักโรงแรมได้นะเพื่อนๆเพราะว่าโรงแรมเขาจะให้เช็คอินก็คือบ่ายโมงขึ้นไปเที่ยงขึ้นไปบ่ายโมงขึ้นไปนะทั้งนั้นเมื่อเราไปถึงเช้าเราก็เลยต้องเลยไปเที่ยวเมืองท่าแร่ก่อนเพราะท่าแร่เป็นเมืองเก่าของจังหวัดสกลนครเนาะเป็นตึกเก่าที่คนเขาถ่ายรูปกันสวยๆนะเราก็เลยถือโอกาสเดินทางไปตอนเช้าพร้อมกับรถทัวร์ที่ไปลงท่าแร่ เมื่อเราลงท่าแร่เรามาถึงเช้าไปนิดนึงนะเพื่อนๆแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็ไปเดินดูตลาดเช้าของจังหวัด ของเมืองท่าแร่ก่อนไปดูตลาดเช้าแล้วก็ประชาชนเขาพ่อค้าแม่ค้าก็กำลังจะกางแผงทำตลาดนัดคนก็คึกคืนคึกคักอยู่พอสมควรเนาะก็ไป เดินดูตลาดท่าแร่เสร็จสับเรียบร้อยเราก็วนกลับมา หมู่บ้านท่าแร่เนาะแล้วก็ได้พูดคุยกับชาวบ้านที่เขาเป็นวันอาทิตย์นะเพื่อนๆวันที่ 5เนาะเป็นวันที่5เป็นวันอาทิตย์ถ้างั้นอ่ะชาวบ้านเขาก็จะมาโบสถ์กันซึ่งทีแรกเราก็ สังเกตว่าเอ้ยทำไมคนเฒ่าคนแก่เขาแต่งตัวสวยจังแต่งตัวแบบชุดลูกไม้ผ้าไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ทั้งขี่รถทั้งปั่นจักรยานทั้งเดินเพื่อมาโบสถ์ ก็เลยได้พูดคุยอ๋อวันนี้เป็นวันอาทิตย์เขาเข้าโบสถ์กันนั่นก็เป็นทางศาสนาคริสต์เนาะเขาจะมาเข้าโบสถ์วันอาทิตย์นี่เราก็จะได้เห็นวัฒนธรรมของ ผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์นะเราก็ได้เห็นแล้วก็การแต่งกายก็สวยสดงดงามเนาะก็เหมือนคนแก่ที่บ้านเราไปวัดนะเราก็เดินเข้าไป ในวัดที่ เป็นโบสถ์ศาสนาคริสต์นะเพื่อนๆเราเข้าไปเพื่อถ่ายรูปเนาะแล้วก็เดินทะลุออกไปด้านหลังก็จะเป็นถนนของหมู่บ้านท่าแร่เป็นถนนยาวเลยนะเพื่อนๆเป็นถนนยาวแล้วก็มีบ้านทรงเก่าเนาะบ้านเก่าต่างๆตั้งแต่สมัยเมืองสกลนคร บ้านของ คหบดีเนาะเป็น ทรงของฝรั่งเศสผสมกับเวียดนามเนาะตัวนี้ก็จะมีความสวยงามทั้งนั้นเราเดินในถนนสะอาดมากเพื่อนๆถนนหนทางซอกซอยของหมู่บ้านท่าแร่สะอาดสะอ้านแบบ มีความสวยงามมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยเราก็ค่อนข้างจะเดินคนเดียวนะเพราะว่ามันแต่เช้า มันค่อนข้างจะเช้ามากๆแต่ก็ยังถือว่าแดดก็ออกแล้วก็ค่อนข้างจะแรงแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศที่สวยงามแล้วก็ประทับใจสมกับโปรแกรมที่เราตั้งไว้เนาะหลังจากนั้นนะเพื่อนๆเราก็โบก2แถวขึ้น2แถวจากท่าแร่2แถวจากท่าแร่จะวิ่งเข้าจังหวัดสกลนครนะ จะวิ่งเข้าจังหวัดสกลนครแต่เราจะไปลงที่อุทยานบัวถ้างั้นก็จะมีค่าใช้จ่ายคือถ้าไปที่จังหวัดเลยก็จะ20 บาทแต่ถ้าไปลงระหว่างทางจะ15 บาทเราไปลงที่อุทยานบัวก็เลยท่าแร่ไปนิดเดียวนะเพื่อนๆเลยออกจากท่าแร่ไปนิดเดียว ก็จ่าย15 บาทแล้วก็เดินเข้าไปชมอุทยานบัวก็คือมีบัวพันธุ์ต่างๆเยอะแยะมากมายกว้างขวางสวยงามเนาะแล้วก็มีองค์พญานาคองค์ขาวที่สวยมากเลยนะเพื่อนๆที่สวยงามมากตัวนี้เราก็ได้เข้าไปดูบรรยากาศเนาะคือตัวที่เราวางโปรแกรมในการท่องเที่ยวตรงนี้เพื่อที่จะ save เวลาก่อนที่จะไปเช็คอินเข้าโรงแรมนั่นเองนะเพื่อนๆตัวนี้ก็เป็นการวางแผนเอาไว้เนาะเราก็ไปได้ไปถ่ายรูปอะไรสวยสดงดงามเนาะแล้วก็กลับย้อนออกมาขึ้น2แถวต่อนะครับขึ้น2แถวมาไป รถจะวิ่งเข้าเมืองสกลนะเพื่อนๆจะเลี้ยวเข้าตรงองค์การทหารผ่านศึกเนาะเราลงตรงป้ายนั้น ลงตรงป้ายนั้นเพื่อที่จะข้ามฝั่ง วัดพระนารายณ์เจงเวงนะเพื่อนๆเจงเวงเนาะวัดพระนารายณ์เจงเวง ก็คือเราจะไป กราบองค์พระธาตุที่เป็นองค์พระธาตุขอมองค์เก่าตั้งแต่ศตวรรษที่16เนาะ ตั้งแต่สมัยขอมเรืองอำนาจ เขาเรียกว่า ยุคขอมตอนนั้นแบบเจริญรุ่งเรืองมากจนแผ่อิทธิพลมาจนถึงแถวหนองหานเนาะแล้วก็เป็นเมืองเก่าของขอมนะเพื่อนๆซึ่งก็มีการสร้างพระธาตุแบบขอมเป็นศิลาแลงผสมหิน ทรายเนาะที่มีความออกเป็นสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆเราก็ด้วยความที่เป็นลูก ลูกหลานของ จังหวัดศรีสะเกษก็จะคุ้นเคยกับปราสาทขอมเราก็เลยได้ ไป ถ่ายรูปแล้วก็ไปกราบ บูชาท่านในการมาถึงสกลนครเนาะก็สวยสดงดงามนะเพื่อนๆแต่ไม่ได้ใหญ่โตนะแต่เป็นองค์พระธาตุเดียวเนาะซึ่งอยู่บนฐานศิลาแลงนะหลังจากนั้นเราก็ เดินย้อนออกมาเพื่อจะขึ้นรถสองแถวรถสองแถวก็15 บาทเหมือนเดิมเนาะเราขึ้นไป3รอบแล้วนะแล้วก็เข้าไปที่ขนส่งจังหวัดสกลนครซึ่งเป็นขนส่งเก่าซึ่งอยู่กลางๆเมืองเนาะใกล้ๆกับหอนาฬิกางั้นเราก็จองโรงแรมไว้หลังจากนั้นเราก็เดินเข้าโรงแรมเนาะเดินไปที่โรงแรมโรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่เราจองไว้นะเพื่อนๆ3วัน2คืนในราคา 1,085 บาทตัวนี้ก็คือเป็นราคาของโรงแรมที่เราจ่ายในครั้งนี้ หลังจากที่เราเข้าโรงแรมอาบน้ำนู่นนี่นั่นแล้วก็ทำคลิปอะไรต่อก็คือไม่ได้นอนนะก็คือทำงานตัดต่อคลิปของเราไปเรื่อยๆนี่แหละ ประมาณ4 โมงเย็นเราก็เอาจักรยานโรงแรมปั่นไป วัดพระธาตุดุมนะวัดพระธาตุดุมเนี่ยก็จะอยู่นอกนอกเมืองนิดนึงนะเพื่อนๆแต่ก็คือไม่ไกลมากซึ่งเราตั้งใจว่าเราจะไปไหว้พระธาตุขอมเช่นเดียวกันเนาะด้วยลูกหลานขอมนะก็ คนศรีสะเกษนะก็จะมีความเคารพศรัทธาเนาะเราก็จะไปไหว้พระธาตุขอมแล้วก็ ปั่นจักรยานไปเนาะองค์พระธาตุจะเป็นองค์พระธาตุลักษณะเล็กนะเพื่อนๆแต่ก็จะมี3ฐานซึ่งเขาสันนิษฐานว่ามี3พระธาตุที่เรียงกันจะคล้ายๆกับพระธาตุที่บ้านเราเนาะที่ ตำบลปราสาทบ้านเราที่เราอยู่ที่ศรีสะเกษนะก็จะเป็นคล้ายๆแต่เพียงแต่ว่าที่นี่อาจจะเล็กกว่าเพราะว่าที่บ้านเรา ค่อนข้างใหญ่และสูงเนาะแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าผุพังไปตามกาลเวลาเนาะก็จะเห็นเหลือแค่องค์กลางองค์เล็กเล็กนิดเดียวแล้วก็ ผุพังไปทั้งหมดละ ก็จะเห็นฐานที่ชัดเจนที่สุดหลังจากนั้นที่เรา เที่ยวพระธาตุ ดุมไหว้พระธาตุเรียบร้อยแล้วเราก็ปั่นจักรยานมาที่สวนสาธารณะแล้วก็มาที่คูสุดของ จังหวัดสกลนครซึ่งอยู่แถวแถวใกล้ๆโรงพยาบาลสกลนครนะเพื่อนๆซึ่ง ในวันที่5เนี่ยเขาก็มีการแข่งเรือยาวเนาะก็ได้ดูการแข่งเรือยาวแล้วก็ พาเพื่อนๆมาเก็บบรรยากาศของคูสุดเนาะคูสุดก็คือเป็นคูคันดินเก่าโบราณของเมืองสกลนครที่กั้นหนองหานเนาะที่แบบไม่ให้น้ำ เข้าเมืองนั่นเองก็เราก็มาถ่ายรูปคูสุดเขาเรียกว่าคูสุดนะเป็นกำแพง ดินเก่าของเมืองสกลนครนั่นเองนะเพื่อนๆหลังจากนั้นก็กลับเข้าโรงแรมเนาะซื้ออาหารการกินกลับเข้าที่พักเรียบร้อย ส่วนวันที่6นะเพื่อนๆวันที่6ก็ อันนี้เราตามโปรแกรมแล้ว เราก็จะไป เดินเที่ยวเดินเล่นตลาดสดนะแต่ตัวนี้ก็คือ ไม่ได้ไปเนาะเพราะว่า เราตัดต่อคลิปทำคลิปให้มันเสร็จสรรพเรียบร้อยหลังจากนั้นก็ไปกินข้าวตอนเที่ยงเนาะกินข้าวตอนเที่ยงเลยกินข้าวตอนเที่ยง ก็ไปที่ ร้าน ข้าวเกรียบปากหม้อ ปารีสเนาะก็ขึ้นชื่อของ จังหวัดสกลนครเนาะเป็นที่คนที่มาเที่ยวสกลนครต้องแวะไปชิมก็อร่อยนะคะเพื่อนๆก็คือไปกินแล้วก็มีเพื่อนที่เขามาจากต่างจังหวัดเนาะมาจากมหาสารคามก็มากินร่วมกัน มาพูดคุยกันอย่างสนุกสนานหลังจากนั้นก็ เราก็ ไป เที่ยว วัดหลวงปู่มั่นเนาะเป็นวัดป่าสุทธาวาสนะเพื่อนๆเป็นวัดป่าหลวงปู่มั่นซึ่งเราตั้งใจว่ายังไงก็ตามเราจะต้องไปไหว้ท่านไป เคารพบูชาท่านเมื่อมาถึงสกลนครแล้วตัวนี้ก็ได้ไปจริงๆนะเพื่อนๆแล้วก็ไปที่ วัดป่าท่านสงบร่มรื่นไม่มีสิ่งก่อสร้างที่แบบ เขาเรียกว่าหรูหราอลังการอะไรมากมายนะก็เป็นสไตล์ของวัดป่านะ หลังจากนั้นก็เดินย้อนกลับมาเพื่อที่จะมาดูการแห่ปราสาทผึ้งในตอนเย็นก็ได้รับชมปราสาทผึ้งที่สวยสดงดงามเป็นครั้งแรกในชีวิตของเรานะเราก็ตั้งใจว่าอยากจะมาหลายรอบแล้วเห็นความสวยสดงดงามของปราสาทผึ้งละเอียดละออมากทั้งปราสาทผึ้งโบราณและปราสาทผึ้ง ประยุกต์เนาะก็จะมีความสวยงามมากเลยนะเพื่อนๆตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกของเราประทับใจมากนะในการมาเที่ยวสกลครั้งนี้ หลังจากนั้นก็เข้าห้องพักเรียบร้อยเนาะเข้าห้องพักเรียบร้อยเป็นวันที่7ตื่นเช้าขึ้นมานะเพื่อนๆเราก็ไปที่พระธาตุเชิงชุมนะพระธาตุเชิงชุมเพื่อที่จะไปกราบพระธาตุเชิงชุมด้วยแล้วก็ ไปดูเก็บตก ต้นปราสาทผึ้งที่เขาประกวดกันนะทีนี้ไปก็ได้ไปเก็บภาพบรรยากาศดูตอนกลางวันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะเพื่อนๆของปราสาทผึ้งแบบสวยคนละแบบกับตอนกลางคืนตอนกลางคืนก็จะมีแสงมีไฟเนาะตอนกลางวันก็จะมีความแบบเป็นแบบว่า สวยแบบ จริงใจอะ <laughs> สวยจริงๆสวยแบบว่าเป็นเห็นความประณีตละเมียดละไมอ่อนช้อยของการแกะสลักของการ ทำตรงนี้ขึ้นมาเนาะประดิษฐ์ ต้นปราสาทผึ้งขึ้นมานะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราไหว้ ปราสาท <laughs> หลังจากที่เราไหว้หลวงพ่อองค์แสนแล้วก็ พระธาตุเรียบร้อยแล้วนะพระธาตุเชิงชุมเรียบร้อยแล้วก็ กินข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยงเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็ไปขึ้นรถสองแถวนะเพื่อนๆต่อรองรถสองแถวให้เขาไปส่งที่สนามบินนะในราคา70 บาทคือตอนนี้ฝนเริ่มตกละเราก็ขึ้น2แถวเนาะแต่ถ้า ขี่โบ๊ทไปก็ประมาณ95 บาทแต่ฝนมันตกนะเพื่อนๆถ้างั้นอ่ะเรานั่ง2แถวดีกว่า พอนั่ง2แถวถึงสนามบินนะ ก็จะเห็นลักษณะของสนามบินสกลนครนะที่เขามีรูปร่างลักษณะที่แบบว่า ออกคล้ายๆทางเหนือหน่อยนิดหนึ่งนะเพราะว่าข้างในเขาจะ มีทำเป็นเหมือน เขาเรียกว่าเป็นเรือนอ่ะเป็นเรือนเป็นจั่วแหลมอะไรอย่างเงี้ยก็มีความสวยงามนะข้างในของ สนามบินสกลนครเนาะซึ่งมี2สายการบินนะมีนกแอร์กับแอร์เอเชียนะคะเพื่อนๆแล้วตอนนี้เราก็บินนกแอร์เนาะในราคา914 บาทนะเพื่อนๆ914 บาทตีกลมๆนะในราคา914 บาทแล้วก็บินมาถึงสนามบินดอนเมือง พอลงจากเครื่องเสร็จสรรพเรียบร้อยปุ๊บเรามาต่อรถบขส.รถทัวร์ที่จะวิ่งเข้า Pattaya ได้เลยนะเพื่อนๆในราคา155 บาทตรงนี้ก็คือเรามาถึง 6:30 นรถทัวร์ก็จะออก เรามาถึง 4:30 นเราบินมาถึง 4:30 นเนาะรถทัวร์ออก 5:30 น 5:30 นนะถ้างั้นอ่ะก็มีเวลาประมาณ1ชั่วโมงก็แป๊บเดียวนะเพื่อนๆแล้วก็ขึ้นรถทัวร์กลับ Pattaya นะพอถึง Pattaya เรียบร้อยเราก็เรียกรถกลับบ้านในราคา30 บาท โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาสรุปค่าใช้จ่ายในการเดินทางท่องเที่ยวของจังหวัดสกลนครให้ ทุกคนได้ชมนะว่าเราจะเป็นนักท่องเที่ยวอยู่ระดับเกรดไหนเพราะว่าหอการค้า ประเทศไทยเนี่ยเขาจะแบ่งเกรดนักท่องเที่ยวระดับล่างระดับกลางแล้วก็ระดับบนนะฉะนั้น3ระดับก็คือแต่ละระดับก็จะมีราคาที่ตีไว้เนาะ โอเคนะครับเพื่อนๆทีนี้เราก็จะจดบันทึกไว้ในสมุดเล่มนี้ในการเดินทางนะในค่าใช้จ่ายทั้งหมดรวมค่าใช้จ่ายการเดินทางทั้งหมดเลยนะเพื่อนๆ 2,005 บาท ตัวนี้เป็นค่าเดินทางค่ารถค่าเดินทางต่างๆนะ ส่วนค่าที่พักก็คือตายตัวเนาะ 1,085 บาทนะครับเพื่อนๆก็นอน2คืน3วันนะแล้วก็ค่าอาหารเนี่ย ที่เรา เดินทางเรากินด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ338 บาทก็ถือว่าไม่แพงเนาะเราไม่ค่อยกินอาหารแบบ ที่แบบราคาแพงอะไรนะเรากินเพื่อที่จะเราอยู่ได้ประหยัดตัวเองด้วยนะ รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะเพื่อนๆ 3,428 บาท 3,428 บาท เราก็อยู่ในเกรดนักท่องเที่ยวล่างนะเขาเรียกว่าเกรดนักท่องเที่ยวล่าง ถ้านักท่องเที่ยวล่างก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ 3,000 ลงมา แต่ถ้านักท่องเที่ยวบนก็จะประมาณ นักท่องเที่ยวกลางก็ประมาณ 4,000 5,000 ถึง 10,000 เนาะประมาณนักท่องเที่ยวบนก็ 10,000 อัพขึ้นไปนะตัวนี้สำหรับการท่องเที่ยวภายในประเทศที่มี ค่าใช้จ่าย 3 วัน 2 คืนนะตัวนี้เขาเรียกว่าเกรดนักท่องเที่ยว แต่มันก็เป็นสิ่งที่เราสามารถเดินทางไปได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวระดับล่างก็ตามนะเพื่อนๆกับคลิปนี้ก็เป็นการสรุปรวบรวมค่าใช้จ่ายให้เพื่อนๆดูถ้างั้นเราไปได้ทุกคนก็ไปได้เที่ยวได้เนาะวางแผนการท่องเที่ยวนะครับ คลิปนี้ฝากเอาไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ สะพายเป้คนเดียวเที่ยวสกลนคร บ๊ายบาย